ห้ามพลาดแจกสคริปต์ตีแนวรับแนวต้านอัตโนมัติ ใช้งานง่ายทำกำไรบวก 19,000 บาท
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆมาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลยมือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับและใครยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรีมีเงินทดลองให้เล่นฟรี 10,000 เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติมสามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลยและในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
สำหรับวิธีการติดตั้งตัวสคริปต์เทรดแนวรับแนวต้านแล้วก็ตัว Trendy V3 นะครับ ก็ให้มาที่ ลิงก์ที่แอดมินให้มานะครับ จะเริ่มที่ตัวแรกเนาะจะเป็นตัว Support and Resistance ก็คือจะเป็นตัวแนวรับแนวต้านที่เพื่อนๆได้ลิงก์จากแอดมินไปนะครับ แล้วเราก็ทำการคลิกขวานะครับ แล้วกดคัดลอกนะครับ กด Ctrl C คลิกขวาก่อนนะครับ แล้วก็กดคัดลอกตรงนี้นะครับ หรือจะกด Ctrl C นั่นเองนะครับแล้วเราก็มาที่ตัวแพลตฟอร์มของ 8xTrade นะครับ กดขึ้นมา แล้วก็มาที่ตัวสคริปต์เทรดตรงนี้นะครับ เรามากดแบบเพิ่มด้วยตัวเองนะครับ กดขึ้นมาได้เลย เสร็จแล้วเราก็ลากคุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็วางสคริปต์ลงไป กด Ctrl V นะครับ วางสคริปต์ลงไป เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นสคริปต์ตัวแรกจะเขียนว่า support and resistance นะครับ เรากดบวกเข้ามาได้เลยนะครับเนี่ยมันก็จะเข้ามาในกราฟของเราอัตโนมัติ จะเป็นตัวแนวต้านนะครับ เป็นตัวแนวรับนะครับสำหรับเพิ่ม indicator ตัวที่2นะครับ เป็นตัว Script Trendy V3 เราก็มาที่ลิงก์ที่แอดมินให้มานะครับ เราก็มาทำการคลิกขวานะครับทำการกด Ctrl C นะครับในการคัดลอกนะครับ หรือจะกด Ctrl V เนี่ยในการวางเนาะ เรากด C ก่อนนะครับ กด Ctrl C กดคัดลอกไปนะครับ แล้วก็มาที่ตัวแพลตฟอร์ม มากดเพิ่มด้วยตัวเองนะครับ กดเพิ่มด้วยตัวเองตรงนี้ แล้วเราก็ลบของเก่าตรงนี้ออกนะครับ กด Ctrl V วางสคริปต์ลงไป เสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยเราก็กดบวกเหมือนกันนะครับ กดบวกปุ๊บ indicator ก็จะเข้ามาในกราฟเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานตัวสคริปต์เทรดทั้ง 2 ตัวนะครับสำหรับ indicator อีกตัวนะครับ ก็มาที่ตัวชี้วัดนะครับ จะอยู่ในโมเมนตัมนะครับ เลื่อนลงมา มันจะเขียนว่า Rainbow Oscillator นะครับ ตรงนี้ก็กดขึ้นมาได้เลย สำหรับค่าที่ใช้ 2 10 โค้ชเสร็จแล้วก็กดเลือกใช้ได้เลยครับ ก็จะได้ตัวบอกนะครับ จุดกลับตัวของกราฟนะครับ แล้วก็ดูแนวรับแนวต้านประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปลุยเทรดกันเลยจ้า โอเคครับสำหรับคู่แรกของเราเราจะทดสอบตัวสคริปต์นะ โดยแบบยังไม่เปิด indicator ตัว Rainbow Oscillator ที่เอามาช่วยในการกรองกราฟนะครับ อันนี้เราจะใช้แนวรับแนวต้านกันแบบเพียวๆเลย จะสังเกตตรงนี้นะครับ มีแนวรับหลักอยู่นะครับ ก็จะมีสีเข้มนะครับ แล้วก็ตัวของ Trendy V3 ก็มีการตีแนวรับเป็นขีดยาวแบบนี้นะครับ กราฟมาลงมาสัมผัสที่แนวรับบริเวณนี้นะครับ เราอยู่ในตลาดนะครับ เป็นคู่ EUR GBP นะครับ เป็นตลาด OTC นะครับ ซึ่งผมมาเทรดในช่วงเวลา 11:39 นะครับ มาเทรดช่วงก่อนที่มันจะเปลี่ยนเป็นตลาดสากลนะ ตลาดสากลเนี่ยจะมาในช่วงเที่ยงนะครับ แต่เราเนี่ยมาเทรดกันก่อนเนาะ เป็น OTC เราจะได้ทดสอบว่า OTC เนี่ยมันจะรอดนะครับไหม หรือเราเข้าไปลุยตลาดจริงแล้วนะครับ ตลาดที่เป็นตลาดสากลเนี่ยนะครับ ก็จะรอดหรือเปล่า ก็มาทดสอบกัน 2 ตลาดเลยนะครับ ระหว่าง OTC กับตลาดธรรมดาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ โอเคนะครับ กราฟก็ลงเข้าสู่แนวรับ เราก็รอมันเปลี่ยนแท่งเทียนนะครับ ตรงวิที่ประมาณ 31 เนี่ย เราก็จะเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการเทรด time frame 1 นาทีนะครับ ตามตัวแนวรับแนวต้าน โอเคครับ ก็มาลุยเทรดออเดอร์ซื้อขึ้นกันตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็รอเวลานะครับ เซตเวลาเป็น 1 นาทีนะครับ แล้วก็เตรียมตัวเปิดออเดอร์ โอเคครับ ก็เปิดออเดอร์นะครับที่บริเวณแนวรับตรงนี้นะครับ มารอลุ้นกันว่าแนวรับตรงนี้จะขึ้นไปได้หรือเปล่า โอเคครับ เราก็เตรียมไม้ 2 เอาไว้ด้วยนะครับ เราจะมีการเทรดทั้งหมด 3 ไม้นะครับสำหรับการเดินเงินของผมเนี่ยก็เดินอยู่ประมาณ 1% ของพอร์ตเนาะ ก็เดินเงินแบบไม่เสี่ยงมากนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับก็กราฟยังไม่ขึ้นมานะครับ เราก็เตรียมเปิดไม้ 2 นะ 3 2 1 นะครับ แล้วก็เปิดไม้ 2 ขึ้นมานะครับ โอเค ผมได้ราคาไม่ดีเนาะ จังหวะวิสุดท้ายกราฟกระชากลงมาเลยนะครับ อ่ะ มารอลุ้นกันว่าไม้ 2 มันจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ หรือกราฟจะทะลุแนวต้านไปไกลเลย เพราะ OTC เนี่ยกราฟมันชอบไหลด้วยนะครับ กราฟแบบมันไหลเรื่อยๆนะ ไหลเรื่อยๆ โอเคครับ เราก็จะเตรียมไม้ 3 กันไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมเข้าก็ต้องไปให้สุดเนาะ ทดสอบไปเลยให้ครบ 3 ไม้นะครับ ถ้าเราไปแค่ 2 ไม้เดี๋ยวก็กลัวโอ้เดี๋ยวมันไม่ครบนะ เราก็ไปให้สุดนะครับ เพราะว่าเราจะเผื่อมันขึ้นไม้ 3 นะครับ 3 2 1 นะครับ ก็กดขึ้นไป ก็เป็นไม้สุดท้ายของการเทรดล็อตนี้แล้วนะครับ อันนี้ทดสอบแบบแนวรับแนวต้านที่ไม่ได้ใช้ตัว Rainbow Oscillator ในการกรองกราฟเนาะ ว่ามันต่างกันไหมนะครับ ในช่วงที่เราไม่ได้ใช้การกรองกับการกรองจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเพิ่งมา test ตลาดเลยนะ เปิดตลาดมาก็จะเล่นเราเลยเหรอลูก <laughs> หวานเจี๊ยบลูกขึ้นไปขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ขึ้นไปหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาสังเกตจากการเปิดตัว Rainbow Oscillator ขึ้นมานะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น Indicator ถ้าสังเกตนะ จังหวะที่เราเข้าเนี่ยของตัวกราฟเนี่ยมันไหลลงนะครับ แล้ว volume ของมันเนี่ยยังไม่ทะลุออกนอกของตัว Rainbow เลยนะครับ ถ้ามัน volume มันไม่แรงมากพอที่มันจะกลับตัวนะครับ มันก็เลยไหลเรื่อยๆอย่างเงี้ยทำให้เราเนี่ยแพ้ 3 ไม้เลยนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นข้อผิดพลาดที่จะไม่ได้ใช้ควบคู่กับตัว Rainbow ในการคัดกรองกราฟ เราก็แพ้กัน 3 ออเดอร์ติดกันตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็น 1 เซตเนาะที่เราแพ้กัน เดี๋ยวเราจะไปตามเอาคืนนะ เดี๋ยวจัดไม้ 4 เลยนะครับ เดี๋ยวหาจังหวะสวยๆหน่อยละกันนะ ตามเอาคืนพอร์ตเราใหญ่อยู่ ตามเอาคืนไวอยู่แล้วนะครับ เนี่ยนะครับทั้ง 3 ออเดอร์ที่เราเข้าเทรดกันเนี่ยนะครับ โดยรวม 3 ออเดอร์เนี้ยนะครับ ผมติดลบไปอยู่ที่ 27,000 นะครับ เพราะฉะนั้นนะผมก็จะเอาคืน ผมก็จะใส่นะครับไม้ที่ 4 ของผมเนี่ยให้มัน cover กับ 27,000 นะครับ ก็เลยจะใส่เป็น 34,000 นะครับ 34,000 มันก็จะ cover กับ27,000 นะครับ ถ้าไม้เนี้ยผมชนะนะครับ มันจะได้อยู่ที่ 28,000 นะครับ ก็จะได้กำไรกลับมาพันกว่าบาทนะครับพันกว่าบาท เท่ากับว่าไม้ที่เราเข้าเนี่ยมัน cover กับที่เราเสียไป 3 ไม้ ถ้าผมชนะในไม้นี้นะ โอเคเนี่ยนะครับ ก็จะรอลุ้นนะอีกประมาณ 4 3 2 1 นะครับ ปิ้ง ก็กลับมาแล้วนะครับ ก็กลับมาแล้วจากไอ้3ไม้ที่เราเสียไปเนี่ยเทรดเป็นไม้4นะครับ ก็ cover กลับมานะครับ โดยหาจังหวะกราฟไอ้ตรงที่มันสวยๆเนี่ยเป็น trend sideway จุดแม่นๆเนี่ยแล้วก็อัดเต็มนะครับ ก็ปิดลงมาก็ตามคืนกลับมาได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเรามีทักษะมีประสบการณ์ มีความรู้นะครับ เลือกจุดที่มั่นใจแล้วก็สามารถใส่หนักเอาคืนกลับมาได้ไวเช่นกันนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆมาเปิดตัว Rainbow Oscillator นะครับ ตรงนี้นะ จะเห็นว่าแท่งตรงนี้นะครับ เป็นแท่งเขียวใหญ่ก็คือจะเป็นแท่งนี้นั่นเองนะครับ ที่มีการนะครับพุ่งทะลุออกนอกตัว BB ขึ้นมาชนแบบนี้นะครับ แล้วบวกกับข้างบนคือโซน แนวรับแนวต้านอัตโนมัติที่เป็นเส้นสีเหลืองตีเอาไว้ถึง 2 เส้นแบบนี้นะครับ มีแนวโน้มที่กราฟจะกลับตัวสูงนะครับ เนื่องจากบวกกับ trend sideway ด้วยนะครับ กราฟเป็น trend sideway แบบนี้เทคนิคการเทรด trend sideway ก็จะเป็น 3 แท่งกลับตัวนะครับ ก็เลยมาอัดเต็มตรงเนี้ยนะครับ ที่แท่งเนี้ยซื้อลงก็ลงมาปิดแดงยาวก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาคืนมาให้ 4 ได้นะครับ มาทบตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเทรดไม้หนึ่งกันเลยนะครับ มาเริ่มเทรดไม้หนึ่งโดยเราจะเปิดตัว Rainbow Oscillator ในการวิเคราะห์กราฟกันนะครับ เพื่อที่ถ้าเราเปิดแต่ตัว แนวรับแนวต้านอย่างเดียวนะครับ ก็มีโอกาสพลาดได้แบบออเดอร์แรกของเรา โอเคครับสำหรับคู่ถัดมานะครับ จะเป็นคู่ EUR GBP นะครับ สังเกตจากตัว Rainbow Oscillator ตรงนี้นะครับ มีการทะลุออกนอกกรอบตรงนี้มาแล้วนะครับ ตรงแท่งเทียนปิดออกมาข้างนอก บวกกับเห็นไหมมันจะมีแนวรับนะครับ แนวรับเส้นสีเขียวนะครับที่ตีขึ้นมานะครับ กับเส้นสีเหลืองตรงนี้คือแนวรับนะครับ ที่กราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปได้นะครับ เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นกันนั่นเองนะครับ มาทดสอบแนวรับตรงนี้จะขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ก็เปิดแท่งใหม่ก็กดราคาเปิดมาแล้วนะครับ มารอลุ้นกันนะว่า OTC เนี่ยจะไหลอีกหรือเปล่า แนวรับตรงนี้จะเอาอยู่หรือไม่นะครับ มารอลุ้นกัน โอเคครับ เราก็เตรียมไม้ที่ 2 กันไว้ด้วยนะครับ เนื่องจากไม้แรกมันยังไหลลงอยู่นะครับ เราก็ต้องทบไม้ที่ 2 ขึ้นมานะครับ ก็เปิดออเดอร์ buy ทบขึ้นมานะครับ ก็มารอลุ้นผลสำหรับไม้ที่ 2 ของเรานะครับ ที่เปิดขึ้นมาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มารอลุ้นกันต่อ โอเคครับ เราต้องเตรียมไม้สุดท้ายกันนะครับ ก็โอ้โห ช่วงนี้ OTC นี่ไหลบ่อยเหลือเกินนะ 3 2 1 เปิดไม้สุดท้ายขึ้นมาแล้วนะครับ ไม้ที่ 3 ของเรา มารอลุ้นกันนะครับ ไม้นี้เซตนี้จะ loss หรือจะ win นะครับ เอาใจช่วยกันหน่อยเร็วนะครับ ทุกคนอ่ะกด 8 มาให้กราฟขึ้นมายาว 8 เมตรกันหน่อยเร็วนะครับเริ่มขึ้นมาแล้ว เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ มารอลุ้นกันออเดอร์นี้ โอเคครับ 5 วิสุดท้ายครับผม 4 3 2 1 นะครับ โอเค ก็ปิดชนะไปนะครับ เกือบปรับแต่ก็กลับมาได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเราจะสังเกตจากตัว Rainbow Oscillator มีการทะลุแล้วเราก็จะมีการทบ 2 ไม้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จากไม้แรกเนี่ยเราก็จะเทรดกันทั้งหมด 3 ออเดอร์เนี่ย3ไม้เนี่ยนะครับที่เราเข้าไปกันนะ แล้วก็มา win ชนะไม้ที่3เนี่ยมันก็จะ cover กับ 2 ไม้แรกที่เราเสียไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุยกันต่อจ้า โอเค คู่ต่อมาเป็น GBP USD นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับว่ามีแนวรับย่อยๆที่ตรงนี้นะครับ บวกกับตัวแนวรับของตัว Trendy V3 ก็ขึ้นมาอยู่ที่บริเวณนี้เหมือนกัน บวกกับตัว Oscillator นะครับ ก็ของตัว Rainbow นี้นะ Oscillator Rainbow ตัวนี้นะครับ ก็มีการทะลุออกนะครับ ทะลุออกนอกของตัวกรอบสีแดงข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็มีแนวโน้มที่กราฟเนี่ยจะดีดกลับขึ้นไปได้สูงเลยนะครับ บวกกับตอนนี้เทรนช่วงนี้ก็เป็นแนว sideway นะครับ กราฟ sideway ก็น่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนะ ไม่ค่อยมีแรงวิ่งไปไหนนะครับ ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวได้สูงนะครับ ก็มาลุยกันครับสำหรับออเดอร์นี้ เปิด buy ขึ้นมาแล้วนะครับ กราฟก็พุ่งขึ้นมาเลยนะครับ สวยๆ โอเคครับ ก็เหลือ 10 วิสุดท้ายแล้วนะครับ เราต้องเตรียมไม้ 2 กันไว้ด้วยนะครับ เผื่อไม้นี้มันแพ้นะ ยังไงครับ ยังไง โอเค แพ้เราก็เปิดไม้ 2 ขึ้นมานะครับ เป็นไม้ทบแบบนี้นะครับ เราก็จะเทรดกันแบบนี้นะครับ เดินเงินทบ 3 ไม้นะครับ ก็พอร์ตของเราเนี่ยมันรับความเสี่ยงได้อยู่แล้ว เพราะว่าผมเนี่ยจะเริ่มไม้แรกลิกที่ 1% ของพอร์ตนะ โอ้ ถ้าเพื่อนๆเห็นตรงนี้นะ กราฟ OTC เนี่ยมีการกระโดดจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะ เห็นไหมว่ากราฟ OTC เนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับ เทรดความเสี่ยงกว่าตลาดธรรมดานะครับ เพราะว่ากราฟมันก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะ ก็เป็นแบบนี้ค่อนข้างบ่อยสำหรับ OTC นะครับในยามเช้านะครับ มีเปิดกระโดดกระโดดบ้างนะครับ กระโดดเป็นกบก็มีนะครับ เนื่องจาก มันเป็นแท่ง 1 นาทีเนาะ volume มันค่อนข้างเล็กนะครับ มันก็เลยมีการกระโดดไปกระโดดมาได้นะครับอ่ะสำหรับแท่งไม้ที่ 2 ของเราเนี่ยก็น่าจะ win เนาะเพราะว่าเขียวใหญ่ยาว 8 เมตรไปเลยเห็นไหมครับ มันเข้าสู่โซนแนวรับของเราก็ดีดเป็นเขียวใหญ่ก็ปิดชนะไปจ้าสำหรับออเดอร์นี้ก็สวยๆครับ ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ 3-4 รอบต่อวันนะครับ และตัวผมเนี่ยก็มีไลฟ์พาเทรดด้วยนะครับ ทุกวันจันทร์พฤหัสนะครับ เวลาบ่าย 3 และมีสอนเทคนิคลับพิเศษนะ จะเป็นในวันศุกร์ช่วงเวลา 6 โมงครึ่งนะครับ และในวันเสาร์นะครับผมก็มีไลฟ์พาเทรดเช่นกัน เจอผมได้ช่วงเวลาบ่าย 2 นะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน QR code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ด JTP ครับ โอเคครับ คู่ถัดมานะครับ USD CHF นะครับ เป็นตลาด OTC กันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 1 นาที <laughs> ตลาดก็กำลังจะเปลี่ยนเนาะ เราก็มาเทรดกันน่าจะเป็นออเดอร์สุดท้ายของ OTC นะครับ ก็ตรงนี้นะครับสังเกตของตัว Rainbow Oscillator นะครับวิ่งขึ้นมาชนกรอบข้างบน บวกกับเข้าสู่โซนแนวต้านนะครับ เห็นไหมมันจะมีสีเหลืองผสมกับสีแดงหน่อย ก็กลายเป็นสีส้มๆเนี่ยมีชนคือแท่งเนี้ยมันขึ้นมาชนแนวต้านแล้วนะครับแล้วบวกกับตรงเนี้ยมันก็ confirm เนาะว่าสัญญาณเนี่ยใกล้จะกลับตัวแล้วนะครับ เราก็จะเปิดออเดอร์ลงที่แท่งนี้นะครับ เพราะว่าเวลายังมีอยู่เนาะอันนี้เพิ่งมันเลยมา 4 วินาทีเนี่ยนะครับ ในช่วง 30 วินาทีแรกนะครับ เรายังสามารถเข้าออเดอร์ได้อยู่นะครับ เราก็จะมาทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงกันนะครับสำหรับคู่ OTC สุดท้ายนะครับ เราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงมา ตอนนี้ได้ราคาดีกว่าราคาเปิดด้วยนะครับ เป็นราคาที่กราฟวิ่งขึ้นมาข้างบนเนี่ยใกล้เคียงกับเส้นแนวต้านของเรานะครับ ก็เข้าซื้อลงมานะครับ มารอลุ้นกันอีกประมาณ 30 กว่าวินาที 3 2 1 นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะมานะครับ ก็ ออเดอร์สุดท้ายพอดีนะครับ ก็จบตลาด OTC นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตลาดของสากลกันแล้วนะครับ เป็นตลาดหลักนะ โอเคครับสำหรับออเดอร์ของตลาดปกตินะครับ จะอยู่กันที่คู่ EUR USD นะครับ แล้วก็เซตเวลาตรงนี้นะครับ เลือกเป็น 1 นาทีนะครับ เราก็จะทำการเทรดซื้อลงกัน สังเกตจากตัว Rainbow Oscillator ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาชนกรอบ BB ข้างบนตรงนี้แล้วนะครับ ก็มีแนวโน้มนะครับที่จะกลับตัวลงไปได้ มีแนวต้านอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ที่ high ด้านบนตรงนี้นะครับ ชนแนวต้านตรงนี้พอดีนะครับ ก็มีโอกาสที่จะลงไปได้นะครับ ตอนนี้มันราคาเปิดตรงนี้จริงๆเราต้องเข้ากันราคาเปิดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เข้าไม่ทันเนาะ แต่ราคาวิ่งมาดีกว่าราคาเปิดนะครับ อยู่สูงกว่าราคาเปิดเนี่ย เรายังทำการซื้อลงกันได้อยู่นะครับ เราก็มาลุยซื้อลงกันเลยจ้า ออเดอร์นี้นะครับ ราคาดีก็เปิดออเดอร์ลงได้เลยครับ โอเคครับ เราก็มารอลุ้นออเดอร์ลงกัน โอเคครับ เหลือ 10 วิสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็เตรียมเปิดดีลใหม่นะครับ ก็เตรียมเปิดไม้ 2 ลงมานะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาอยู่ข้างโซนแนวต้าน เราก็เปิดไม้ 2 ลงไปนะครับ ก็เป็นไม้ทบของเรานะครับ โอเคครับ มารอลุ้นไม้ 2 กัน จะลงมาได้หรือเปล่านะครับ มันเริ่มเทลงมาแล้วนะครับ สวยเลยจ้า ลงมาลุกลงมา โอเคครับ 10 วิสุดท้ายนะครับ กราฟเทลงมาสวยเลยนะครับ ไม้ 2 ของเรานะครับ ตอนนี้เหลือ 3 2 1 นะครับ โอเคครับ ก็ชนะมาสวยงามเลยนะครับ กับตลาดปกติของเรานะครับ เห็นไหมเรามาเริ่มตลาดกันช่วงตอนเที่ยงนะครับ ซึ่งไม่ใช่ OTC แล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเทรดกันต่อไปนะครับว่ามันยัง win แบบนี้ได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับกับตลาดปกติเนาะ โอเคครับ อันนี้เป็นกราฟคู่ AU นะครับ ถ้ามันเทลงมาแถวแนวรับนะครับ ผมจะทำการเปิด Order Buy ซื้อขึ้นนะลงมาแถวแนวรับนะครับ เราก็จัดเปิด Order Buy ซื้อขึ้นมานะครับ เนี่ยมันชนแนวรับพอดีนะครับ แนวที่มันตีเอาไว้ตรงนี้นะครับ เป็นแนวรับจะขึ้นไปได้ไหมนะครับ แล้วก็สังเกตจากตัวของ Rainbow Oscillator นะครับ ก็มีการทะลุออกนะครับ นอกตัว BB เหมือนกันนะครับ ก็ใกล้นะครับที่จะกลับตัวขึ้นไปแล้วนะครับ อาจจะเป็นมันน่าจะเป็น 3 แท่งกลับตัวก่อนหรือเปล่านะครับมารอลุ้นจะเป็น 3 แท่งไหมนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมเปิดไม้ 2 เอาไว้ด้วยนะครับ ยังไงครับ ยังไง โอ้โห เกือบชนะนะครับ โอเคครับ เราก็ทำการเปิดไม้ 2 นะครับ แก้ไม้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มารอดูผลลัพธ์กัน โอเคครับ 10 วิสุดท้ายนะครับ กราฟยังพุ่งเขียวสวยงามเลยจ้า 5 วิสุดท้ายครับ 4 วิ 3 นะครับ 2 1 นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะมาอีก 1 ไม้นะครับ ก็สวยๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เทรดกลับตัวตลาดธรรมดานะครับ ก็ชิลๆอยู่เหมือนกันนะครับ กับเทคนิคนี้นะ แนวรับแนวต้านบวกกับตัว Rainbow Oscillator นะจ๊ะ อ่ะ มาเจอคู่สุดท้ายกันนะครับ คู่ USD นะครับ คู่นี้ Currency Index เนาะรอกราฟขึ้นไปชนแนวต้านข้างบนนะ ไอตัวของ Rainbow Oscillator เนี่ยมันมีการทะลุมาแล้วนะครับ ราคาดีนะครับ แล้วก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงเลยนะครับ แบบนี้นะจ๊ะ กราฟวิ่งเข้าสู่โซนแนวต้านนะครับ ท่านเพื่อนเห็นนะมันจะมีไอ้ขีดขีดอยู่นะ ขีดสีเหลืองเนี่ยนะครับ มันคือแนวต้านนั่นเองนะครับ เราก็กดเข้าออเดอร์กันมานะครับ ก็มารอลุ้นนะ จริงๆนี่มันมี อ้าว โอ้โห ดีดอะไรขนาดนั้น เนี่ยมันมีแนวต้าน 2 แนวนะครับ มันจะมีแนวไอ้สีแดงๆเนี่ยนะครับ อีกแนวหนึ่งเป็นแนวใหญ่นะ แนวต้านใหญ่นะครับ แล้วก็มีแนวอีกข้างบนนึง ข้างบนก็จะต้านได้ดีกว่าข้างล่างนะ โอเคนะครับ มารอลุ้นนะครับ ก็เตรียมเปิดไม้2ไว้ด้วยนะ อันนี้มันก็เริ่มวิ่งเข้าสู่โซนแนวต้านอีกแนวหนึ่งแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะปิดลงมาได้นะครับ ก็เตรียมตัวเปิดไม้2เอาไว้ด้วยนะครับ เผื่อกราฟเนี่ยมันย้อนขึ้นไปยังไม่ยอมลงไม้นี้เผื่อมันดื้อนะยังไงครับ ยังไงต้องลงไหม ลุ้นกันนะครับ 5 วิสุดท้ายครับ 4 3 2 1 โอเค ก็ปิดชนะ ตรงนี้ก็ไปสวยงามนะครับ ก็ปิดจบไปเรียบร้อยนะครับ OTC 3 ไม้ ตลาดปกติ 3 ไม้นะครับ ก็ปิด job order กันทั้งหมด 6 ออเดอร์นะครับ ก็ชนะกันมาสวยงามกับเทคนิคเทรดกลับตัวใช้สคริปต์เทรดแนวรับแนวต้านบวกกับ Trendy V3 นะครับ ในการดูแนวดูการกลับตัวของกราฟนะครับ โอเคครับ สรุปผลนะครับที่เราได้เทรดกันมานะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ได้กำไรมาอยู่ที่ 19,740 บาทนะครับ กับเทคนิคการเทรดจุดกลับตัวใช้ได้ทั้ง OTC แล้วก็ ตลาดธรรมดาเลยนะครับ ก็ทำกำไรได้เกือบ 20,000 บาทเลยนะครับ ขาดอยู่ประมาณ 260 นะ โอ้โห นิดเดียวเองนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ทำตามเป้าทำตามระบบถึงเป้าแล้วเราก็หยุดพักไม่ต้องเทรดแล้วนะครับสำหรับใครสนใจตัวสคริปต์เทรดทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ ก็กดเข้ากลุ่มนะครับ ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ บอกว่ามาขอรับสคริปต์เทรดหน่อยนะครับสำหรับเงื่อนไขการรับสคริปต์เทรดเนี่ยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆสมัครบัญชีเทรดใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็กดเข้ากลุ่มมาทักหาแอดมินนะครับ เพื่อจะได้รับตัวสคริปต์เทรดตัวนี้ไปสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคก็ไม่มีเทคนิคไหนนะครับที่จะเอาชนะตลาดได้ 100% นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากหารายได้จากการเทรดนะครับ เป็นอาชีพเสริมอีกช่องทางนึงนะครับ ก็ ที่เทรดไม่เป็นมาเลยนะครับ ก็สามารถเข้ากลุ่มเรียนรู้กันได้นะครับ ในกลุ่มผมเนี่ยนะครับมีสอนพื้นฐานการเทรดฟรีนะครับ มีโค้ช10 กว่าคนเลยนะครับที่จะสอนให้เพื่อนๆน่ะเทรดเป็นในตลาดนี้นะครับ แล้วก็มีเทคนิคที่ใช้ในการทำกำไรของตลาดนี้แต่ละคนสอนให้ด้วยนะครับ อยู่ในกลุ่มเทคนิคลับนะ ก็ลองเข้ามาเรียนรู้กันดูได้นะครับ เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่กดติดตาม ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปถัดไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนเทคนิคเทรดแบบ winning martingale นะครับที่ใช้ทุนเริ่มต้นอยู่ที่ 350 บาท เทรดไปทีละไม้ทีละไม้นะ โดยจะเน้นแค่ชนะไม้หนึ่งรัวๆเลยนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปเทรดดีๆนะครับ สอนเทรดให้กับเพื่อนๆนะครับ หรือไลฟ์สดพาเทรดก็ดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายจ้า